สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jao mae Nan tarot ค่ะ ช่องนี้เป็นการดูดวงแบบ General reading ซึ่งเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ อย่าคิดจริงจังหรืองมงายให้ดูอย่างมีสติ และใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ การดูดวงสามารถนำไปเป็นไกด์ไลน์ สามารถดูเพื่อเป็นแนวทาง สามารถดูเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเอง สามารถดูเพื่อปรับระดับจิตใจตัวเองให้ดีขึ้น และสามารถดูเพื่อความเพลิดเพลิน คิดซะว่ามาฟังเล่านิทานนะคะ ถ้าหากท่านใดอยากจะดูดวงให้แม่นยำมากขึ้นนะคะ แนะนำดูดวงส่วนตัวค่ะ แอดไลน์มาเลยค่ะ surattana_petpo ค่ะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้ช่อง Jao mae Nan tarot ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมทายใจนะคะ วันนี้นะคะมาในหัวข้อ นิสัยแบบไหนที่เขาชอบนะคะแนนก็จะบอกทุกคลิปนะคะว่าเกมทายใจนะคะ เป็นเกมถามตอบแบบสั้นๆนะคะ หรือว่า คิว แอนด์ เอ นั่นเองนะคะ ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ อย่าคิดจริงจังหรืองมงายนะคะ ดูอย่างมีสตินะคะแนนก็มีให้เลือกสามกองเช่นเคยนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม ให้ทุกคนนะคะตั้งจิตอธิษฐานเลือกกองไพ่ที่ตัวเองชอบมากที่สุดนะคะ แล้วก็ไปฟังทำนายกันเลยจ้า กองที่หนึ่งนะคะ นิสัยแบบไหนที่เขาชอบนะจ๊ะ Ace of Cups นะคะ The Fool The Hierophant นะคะ Queen of Cups นะคะ The Magician นะคะ เขาชอบคนที่เรียบๆนะคะ ไม่ต้องหวือหวามากนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่มีความรู้นะคะ เป็นคนที่นิ่งๆ เรียบๆ ไม่หวือหวามาก แต่มีความรู้ ความเก่ง ความสามารถนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สองนะคะ นิสัยแบบไหนที่เขาชอบนะคะ สี่ดาบ แปดคทา หรือว่าแปดไม้นะคะ สิบเหรียญ Two of Wands นะคะ หรือว่าสองไม้นะคะ แปดถ้วยนะคะ นิสัยแบบไหนที่เขาชอบนะคะ เขาชอบให้คุณนะคะ เวลามีปัญหาอะไรนะคะ ไม่ให้หนีปัญหานะคะ ให้แก้ไขปัญหาที่เจอนะคะ เผชิญหน้ากับปัญหานะคะ ไม่ต้องหลีกเลี่ยงหรือว่าหลบหนีนะคะ แล้วก็ให้คุณนะคะ เดินหน้า ฝ่าฟันกับปัญหานั้นนะคะไปได้ ด้วยตัวของคุณเองนะคะโดยที่ไม่ต้องให้ใครมาช่วยนะคะหรือว่าถ้าเกิดมีปัญหานั้นนะคะเกิดขึ้นนะคะให้คุณตั้งสติก่อนนะคะแล้วคุณก็ค่อย จัดการกับปัญหานั้นนะคะอย่าเดินหนีกับปัญหานะคะกองที่สามนะคะนิสัยแบบไหนที่เขาชอบนะคะ The Empress นะคะ ห้าดาบนะคะ The Moon นะคะ สิบดาบนะคะ King of Cup นะคะ นิสัยแบบไหนที่เขาชอบนะคะ ก็คือนะคะ เขา ชอบ คนที่จิตใจดีนะคะอ่อนโยนอ่อนหวานนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะแล้วก็แก้ไขปัญหาเก่งนะคะแล้วก็มีความนิ่งในตัวเองสูงนะคะเอาล่ะนะคะก็มาสรุปนะคะกองที่หนึ่งนะคะนิสัยแบบไหนที่เขาชอบนะคะ เขานะคะชอบคนที่เรียบๆง่ายๆนะคะแต่เป็นคนที่ฉลาด เก่งมีไหวพริบนะคะแล้วก็ แก้ไขปัญหาเก่งนะคะกองที่สองนะคะนิสัยแบบไหนที่เขาชอบนะคะเขาชอบคนที่ไม่หนีปัญหานะคะถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะคะให้แก้ไขปัญหาแล้วก็เผชิญหน้ากับปัญหานะคะ แล้วก็จัดการกับปัญหาได้นะคะไม่เดินหนีกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะกองที่สามนะคะนิสัยแบบไหนที่เขาชอบนะคะเขาชอบนิสัยที่คุณนะคะจิตใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะอ่อนโยนอ่อนหวานเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะแล้วก็เป็นคนที่นิ่งนะคะมีสตินะคะแล้วก็ ไม่ เปิดเผยตัวเองนะคะเป็นคนที่ลึกลับนะคะเวลาที่ช่วยเหลือคนอื่นนะคะคุณก็ ไม่โชว์ power นะคะเหมือนคล้ายๆว่า support อยู่ข้างหลังนะคะอันนี้ก็คือการทำนายทั้งสามกองนะคะก็จบแล้วนะจ๊ะก็ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะแล้วที่สำคัญนะคะก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้แนนด้วยนะคะและที่สำคัญอีกนะคะก็คือว่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะเพื่อที่จะให้แนนเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย